สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถตัวนี้เป็นล้อของ New Mazda 2 Skyactiv ตัว 5 ประตูนะ เป็นล้อตัวแฮชแบ็กนะครับล้อจะออกสีรมดำนะครับจะเป็นลายเดียวกันกับตัว 4 ประตูที่เป็นสีไฮเปอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับหน้าแปลนนี่เงาวับเลยนะครับยังไม่เคยถูกใช้นะครับมีโลโก้ Mazda อยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 16 นะครับกว้าง 5 นิ้วครึ่งออฟเซ็ต40นะครับล้อแท้นะครับลูกค้าท่านใดมองหาล้อที่เป็นสีดำๆนะครับจะเอาไปใส่รถ นะครับของ Mazda 2นะครับเอาตัวนี้ไปใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับของเก่าเทิร์นได้ด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ